อ่า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ten Minutes Stock นะครับ ก็สรุปภาพรวมตลาดแล้วก็หุ้นเด็ดภายใน สิบ นาที อ่า วันนี้อยู่ในหัวข้อ DELTA นะครับ ก็ ใช้ปกสีแดงนะ จริงๆเซตเป็น เอ่อ อยู่ในแนวโน้มแบบ อยู่เขาเรียกอะไรครับ เอ่อ เลือกทิศทางอยู่นะ อ่า แต่ว่า DELTA ก็เป็นผู้แบกนะครับ ก็ใช้ปกในการเป็นเสาหลักนะครับ ก็วันนี้มาวิเคราะห์ในส่วนของ DELTA กันว่า จุดที่เราควรจะสังเกตนะครับ ว่าหุ้น DELTA เนี่ยจะแบกไหวไหมนะครับ อ่า ตรงไหนบ้าง ไปเริ่มกันเลย อ่า ยินดีต้อนรับทั้งเจ็ดท่านด้วยนะครับ อ่า มีต้อนรับ สวัสดีคุณไม้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ โอเค ทีนี้จุดสังเกตอย่างแรกสำหรับหุ้น DELTA นะครับ ที่เป็นฮีโร่ประจำ ตลาดหุ้นไทยอยู่ตอนนี้ก็คือให้สังเกตตรงนี้นะครับ อันนี้ชื่อว่า Template Graph and Fundamental นะครับ ให้ดูในส่วนของกราฟด้านขวา ขวาสุด อ่า จะเป็นกราฟมันนะ เป็นรายเดือนนะครับ ให้สังเกตตรงนี้ครับ เส้น Trailing อี พี เอส เส้น Trailing อี พี เอส เนี่ย มันจะเป็นการพลอตกราฟ เอ่อ ในส่วนของกำไรสี่ไตรมาสล่าสุด อ่า พลอตเป็นกราฟไปเรื่อยๆ นะครับ อ่ะ สังเกตว่าตอนที่ราคา เอ่อ กำไรของ DELTA เนี่ย ขึ้นไปพีคเนี่ย อยู่ในช่วงนะครับ อ่า ไตรมาสหนึ่งของปีนี้นะ อ่า ไตรมาสหนึ่งของปีนี้ แล้วปรากฏว่าไตรมาสล่าสุดเนี่ย ของเขายัง ยังเติบโตนะ แต่จะสังเกตว่า ตัวกำไรเนี่ยไม่ได้ทำ new high แล้วนะครับ ตัว Trailing อี พี เอส เนี่ยไม่ได้ทำ new high แล้ว แล้วราคาหุ้นเนี่ยเคยไปพีคอยู่ที่ สองร้อยสามสิบสอง อ่า <laughs> เลขสวยพอสมควรนะครับ สองร้อยสามสิบสอง ตอนนี้เริ่ม ย่อตัวในกราฟ day อ่า สังเกตตรงนี้นะ อ่า high high เนี่ยยกต่ำลงเรื่อยๆนะครับ อ่า high ยกต่ำลงเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นขาลงในกราฟ day แล้วนะครับ ซึมๆลง อ่า อันที่สองเนี่ยเป็นเรื่องของ พี อี นะครับ อ่ะ ในส่วนของ พี อี ในส่วนของ พี อี เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เท่า หรือ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ปีคืนทุน ก็คิดง่ายๆว่าราคาเทียบกับความสามารถในการทำกำไร หรือว่า อี พี เอส ราคากำไรต่อหุ้นเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ปีคืนทุนนะครับ ก็ ต้อง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ปีคืนทุนต้องแบบเหมือนอ่ะถ้าขออภัยถ้าเสียชีวิตแล้วก็เกิดมาใหม่นะอีกอีกสองรอบอะไรเงี้ยถึงจะแบบคืนทุนนะครับก็เหนื่อยพอสมควรแล้วก็ มันเกิดจากการให้ค่าพรีเมียมของการเติบโตนะครับซึ่ง การเติบโตเนี่ย อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูงบของ DELTA นิดนึง DELTA เนี่ย คิว สาม ประกาศงบออกมาแล้วนะครับเทียบกับ คิว สาม ของปีก่อนหน้าเนี่ยเติบโตนะกำไรสุทธิเติบโต ยี่สิบ ยี่สิบห้าจุดแปดเก้า เท่าอ่ะผมคำนวณไว้แล้วนะครับ ยี่สิบแปด เอ่อ ยี่สิบห้าจุดแปดเก้า เท่าซึ่ง มันเติบโตแต่ว่าเติบโตน้อยลงนะอย่างที่ผมบอกอ่ะก็คือเทียบกับเอ่อ trailing อี พี เอส ตรงนั้นนะครับอ่ะ ทีนี้การให้ค่าพรีเมียมเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ปีคืนทุนก็ต้องอยู่ในช่วงที่เราควรจะพิจารณานะครับ อันที่สองเป็นส่วนของ พี บี วี หรือว่า Price to Book Value หรือว่ามูลค่าของ ตามบัญชีเนี่ย ตอนนี้นะครับตัว พี บี วี ของ Delta อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด เท่า ถ้าพี่พูดง่ายๆคือซื้อราคาตอนนี้แพงกว่า ในส่วนของเจ้าของเนี่ย ยี่สิบเจ็ด เท่าเลย ก็สังเกตว่าถ้าสมมติเราคิดง่ายๆนะว่าถ้าเราซื้อของแพงกว่า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด เท่าเนี่ย กว่าเราจะขายได้นะอ่าคล้ายๆเหมือนกับเราซื้อเสื้อ ซื้อเสื้อจริงๆตัวละตัวละร้อยใช่ไหมครับ ตัวละร้อยเนี่ย เขาขายเขาขายอยู่ที่ราคา สองพันเจ็ดร้อย บาท อ่า สองพันเจ็ดร้อย บาทเนี่ย จะซื้อหรือไม่นะครับ โอเค ทีนี้ ในส่วนถัดมาเป็นในส่วนของ เอ็น วี ดี อาร์ อ่า ทำไมผมถึงชี้ในส่วนของ เอ็น วี ดี อาร์ เพราะว่า เอ็น วี ดี อาร์ เนี่ยมีการดัน เป็นคนเก็บหุ้น Delta มานะครับ ตั้งแต่วันที่ เก้า เดือนเก้านะครับ <laughs> เลขมงคลนะครับ เก้าเก้า นะ เอ่อ สะสมต่อเนื่องมาเรื่อยๆ จนกระทั่ง ราคาหุ้น Delta เนี่ยเริ่มเปลี่ยนแนวโน้มในช่วงที่ เอ็น วี ดี อาร์ เริ่มขายออกนะ เอ็น วี ดี อาร์ เริ่มขายออกตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวผมไม่คลิกตรงนี้นะครับ เริ่มขายออกเนี่ย ตั้งแต่วันที่ สิบสอง เดือน สิบเอ็ด อ่า นึกว่า สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับ ผมแซว เริ่มรินขายออกต่อเนื่อง อ่า ก็สังเกตว่าแนวโน้มของ Delta เนี่ยเริ่มซึมลงนะ นะในกราฟ สัปดาห์เนี่ยเริ่มซึมลงเรื่อยๆครับ เริ่มมีการพักฐาน อ่า จากการขายของ เอ็น วี ดี อาร์ เนี่ยแหละ หรืออาจจะเป็นบางส่วนของสถาบันที่ ซื้อเพื่อพยุงเซ็ต อ่า ซื้อเพื่อพยุงเซ็ต เพราะเหตุผลที่เขาต้องการพยุงอ่ะ เพื่อ เพื่อบอกว่าตอนนี้เขากำลัง long index future นะครับ กับ long อ่า ในส่วนของต่างชาติ long เซ็ต ห้าสิบ index future แล้วก็ อ่า สถาบันก็ long เซ็ต ห้าสิบ index future เช่นกัน ขณะที่ รายย่อยเรา short อยู่อ่าแต่บางคนไม่เคยเห็นภาพนะครับ อันนี้เป็น template ของ Platinum อ่าผมเปิดเป็น long short SET ห้าสิบ Index Future นะอ่าอันนี้เป็นกรณีสำหรับของ DELTA ก็เลยแบบอยากชี้ให้เห็นว่า เอ๊ะทำไมเขาถึงเลือกที่จะพยุงตัว DELTA อยู่ทางที่มันแพงมากนะครับ เรามาดูในนี้อ่าตัว Set เอส ห้าสิบ ไอ เอฟ Con นะครับอ่าล่าสุดคือวันศุกร์นะ วันศุกร์อ่าผมย้อนกลับไปวันศุกร์นิดนึงปั๊บนะถ้าแปลความง่ายๆนะ F ก็คือต่างชาติครับ U underscore L ก็คือ long อ่าถือสถานะ long นะครับ อยู่ที่ แปดสองสองสาม นะอ่าสถาบันเนี่ยถือ long อยู่ที่ แปดสองหกอ่าแปดสองหก ขณะที่รายย่อยเนี่ย short อยู่ที่ แปดสองแปด วิธีการคือถ้าเขาต้องการให้เขาได้กำไรในส่วน เซ็ต ห้าสิบ Index Future เขาจะต้องประคองเซ็ตอ่าประคอง DELTA ขออภัยประคอง DELTA เนี้ยเพื่อให้รายย่อยเนี่ยขาดทุนนะครับในส่วนของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future ที่เขา short ไว้อยู่อ่าแบบเนียนๆสุดๆ นะครับอ่าก็นี่ นี่ก็จะเป็นแบบสาเหตุเบื้องต้นที่อ่าผมหยิบยกตัว DELTA ขึ้นมานะครับ ทีนี้บางคนถ้าถ้าสมมุติว่าเราพูดถึงแบบเอ๊ะจะใช้ DELTA เป็นที่เขาเรียกนะครับเป็นหุ้นปันผลได้ไหมอะไรเงี้ยบางคนแบบจริงๆคือ DELTA เป็นหุ้น growth บางคนแบบเฮ้ยติดอ่าจะถือปันผลถือเอาปันผลเนี่ยถ้าเรามาดูปันผลนะเทียบอ่าปีปีล่าสุดนะครับทั้งปีเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าถ้าเราเทียบกับดอกเบี้ยเงินฝากได้ ศูนย์จุดสองห้า ยังน้อยกว่าดอกเบี้ยเงินฝากอีกนะครับก็เตือนนิดนึงว่าอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวที่ผมไม่ได้เชียร์ซื้อเชียร์ซื้อเชียร์ขาย DELTA มีปันผลที่ ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ไม่ไม่เหมาะสำหรับการซื้อเพื่อถืออ่าเอาปันผลนั่นเองอ่าแบบนี้นะครับอ่ะทีนี้ลองมาดูในส่วนของอ่ากราฟอ่าในเซตตัว SET Index นะอ่าเดี๋ยวผมสแกนหุ้นนิดหนึ่งนะครับพอดีตอนที่ติดสแกนนี้มันช่วงแบบปรับปรุงข้อมูลพอดีนะครับเซตเนี่ยเอ่อเป็นขาลงแน่นอนครับก็ high ต่ำลงนะอ่าในกราฟสัปดาห์ก็เป็นย่อพักฐานอยู่ตรงนี้นะครับในส่วนของอ่าคนที่ดึงตลาดก็เป็น DELTA นะครับทั้งที่ผมยกมาวันนี้นะแต่ก็อย่างที่ผมบอกก็คือมีจุดที่เราควรจะสนใจนะครับอ่า DELTA ก็ดึงตลาดขึ้นนะครับเป็น เอ โอ ที นะครับ Advanced True แล้วก็ ซี พี โอ นะครับส่วนของฝั่งกดตลาดเป็น กัฟ ซิริ ที ยู เอ พี แล้วก็ บี กริม อ่า อิเล็กตรอนก็อันดับหนึ่งในการดึงดัชนีขึ้นครับอ่ะส่วนของ Set Flow ก็ฝรั่งขายหุ้นไทยครับสถาบันขายหุ้นไทย อ่าสถาบันเริ่มอ่ะขออภัยต่างชาติเริ่มกลับมามองขึ้นนะครับ ในส่วนของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future ส่วนสถาบันเนี่ยยังมองลงอยู่นะครับ ส่วนของหุ้นเล็กก็ซึมลงยาวนะครับ ก็หลีกเลี่ยงไปนะครับ ในส่วนของหุ้น volume เข้าวันนี้อ่าเป็นหุ้นซูเปอร์นะครับซูเปอร์อันดับหนึ่งเนี่ยอยู่ที่บวก percent change บวกสิบ อ่า สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะอ่าทีนี้ผมข้ามไปนิดนึง อ่าไปวิเคราะห์ตัวสุขภาพหุ้น DELTA เนี่ยเป็นถูกตัวนะก็คือสุขภาพงบการเงินดีนะครับ แต่ผิดเวลาผิดราคานะครับ มีราคาแพงนั่นเองนะครับ ก็ให้ควรหลีกเลี่ยงนะครับอ่ะ ในส่วนของซูเปอร์นะหุ้น volume เข้าของเราวันนี้อันดับหนึ่งครับ ครับ อ่าผิดตัวนะครับ <laughs> สุขภาพงบการเงินไม่ดี ผิดเวลากราฟเทคนิคเป็นขาลง แล้วก็ราคาไม่เหมาะสมก็คือมีราคาแพงนะครับอ่า นั่นเองนะครับ อ่า ครบเวลา สิบ นาทีพอดีนะครับ ก็สำหรับตลาดหุ้นไทยก็เอ่อน่าจะ ซึมๆถึงสิ้นปีนะครับ ก็คงลุ้นเอาทีปีหน้านะครับ ก็สำหรับ สัปดาห์หน้านะ จะมีหุ้นอะไรนะครับ ก็ให้กด subscribe ช่อง efinanceThai ที วี ไว้นะครับ แล้วก็ส่วนของ Facebook ของ E อะไรนะครับ eFin Stock Pick Up ด้วยนะครับ แล้วก็ trademan ด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากดูว่า เอ๊ะผมจะวิเคราะห์หุ้นตัวไหนในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับ ten Minutes Stock มีประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ